สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกันในเกม ท่านประธานท่านต้องการคบกับใครคะนะคะ รอบนี้เราก็จะไปเป็นท่านประธานนะคะ แล้วก็จะพยายามพิชิตใจนะคะ สาวๆให้ได้นั่นเองนะคะ รอบนี้เรามาเป็นแบบว่าเจ๊หวัง <laughs> เจ๊หวังเต็มขั้นนะคะ ก็นะคะเกมนี้ก็จะมีเลขานะคะ ผู้น่ารักแล้วก็อ่อนโยนนะคะ แล้วก็ผู้ประกาศข่าวสาวนะคะ สุดแกร่ง ดาราแสนเย็นชาแล้วก็สาวน้อยที่แสนสดใสและร่าเริงนะคะ เรานะคะมาติดตามเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วเจอกันในเกมค่ะ อ่าก็มีสาวๆนะคะ ให้เลือกทั้งหมดหกคนนะ ว้าว เลือกใครดีนะแม่อันนี้ก็อยากเห็นจังเลย โอเค งั้นคนนี้แล้วกันนะคะ น่ารักสดใส
你砸我干什么？
เราโดนด่าอีก
呃，哥，我我到了，你人呢？
这儿呢，你他妈眼睛瞎呀？
哪儿啊，大哥，我没看着啊。
哎，你没事吧？
เออไม่เป็นไรเลยละมั้ง
眼睛不好使啊！没看见球吗？
我看到了，
อะ
你看什么呢？
我看球呢。
ไม่ได้มองเลย <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจมองเลยสักนิดเดียวนะ
外卖！我他妈跟你说在这儿，在这儿，你瞎跑什么呀？
对不起，对不起，人太多了没找到。
ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษ มันก็แค่แบบว่าฝาเปิดอ่ะ
这都掉地上了，怎么吃啊？
没事的，这不还有一层包装吗？
妈的，你吃啊！
这有啥不能吃的？
โอ้
你把它吃了，我就不投诉你。
ยอมรับความไม่ยุติธรรมโดยเงียบ เออ เราก็เป็นแค่ไรเดอร์นะคะ เออ เราก็ เลือกอันแรกแล้วกันนะ ไม่อยากจะให้มีปัญหานะคะ ถ้าเกิดไปทำอะไรไปขึ้นมา เดี๋ยวมันจะมีปัญหา
行了，你们别为难他。
行，佳佳都发话了，那算了。
โอ้ คนนี้ใจดีจัง
彪总，您来了。
彪总，彪总好。
快滚开，别挡了我们彪总的路。
哎，你怎么来了，彪叔？
哎呀，我追你追的累死了。
你追我干嘛？
这不前两天吗？你救了俩小孩，你二表叔在新闻里看到了。
啊，都上新闻了。
เออ ทุกคนแปลภาษาไทย
这不应该做的吗？
你二表叔
<laughs> บางคำไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
果然没看错，你打拼这几年，你二表叔都看见了。如今他想退休了，打算把企业交给你。
你你开玩笑的吧？
哎呀，别说了，收拾一下，明天去集团担任总裁。
总裁？
裁？
เลือกแบบว่าเป็น
你们几个，赶快给总裁道歉。
ทับศัพท์ ไทยกับอังกฤษไม่ได้ด้วยนะ <laughs> แบบเป็นไทยกับภาษาจีนอ่ะ
总裁，刚刚对不起，实在不好意思。
总裁，对不起。 <laughs>
อะไรอ่ะ ให้เขาออกกับย่อหน้าเขา ย่อหน้าเขาคืออะไรทุกคนหมายถึงแบบว่า ตันหน้าเขาอะเหรอ เออ ย่อหน้าเขา <laughs> อะไรไม่รู้ ให้เขาออกก็ได้เหรอ ย่อหน้าเขาคืออะไร เออ ลองให้เขาออกแล้วกัน
你明天不用去公司了，现在就滚吧！
哎，不要，总总裁，我对不起你啊！赶紧滚！走，走。
ก็สงสารเหมือนกันนะ
游艇在那边。
จริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรร้ายแรงถึงขนาดต้องไล่ออกอะแต่ไอ้ย่อหน้าเขามันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
完蛋，迟到了。哦，还挺难。
นี่มาสายตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ ทุกคนการมาสายเนี่ยไม่ดีนะ
抱歉啊。
เราควรมาก่อนเวลานะคะ
没事，你是总裁嘛。不过这身衣服可不像个总裁呀。
啊。
总裁，这是你的私人助理。
โอ้
总裁，这是我为您准备的咖啡。
哦，
นี่คือกาแฟที่ฉันเตรียมไว้
我都喝不惯咖啡。
ตรงๆ
那我给您倒杯茶吧。
行，不要太烫啊。
哎哎，哎呀，咱们公司啊，主要是经营美女，这美女有点多，你小子可要把持住啊！这个这个，咱先说好啊，咱们要以工作为主。今天简单的把公司熟悉一下，你先了解公司啊。
嗯，好的。
行，总裁，那我先下去了啊。
慢走啊，表叔。嗯。
โอ้
总裁，那你想先去哪儿？
ไปที่แผนกสด อะไรคือไปที่แผนกสด ไปที่แผนกโฆษณา ไอ้สงสัยอันนี้อะไรคือแผนกสด อะไรที่ทำให้เขาถึงกับแปลว่าเป็นแผนกสด เอาไปที่โฆษณาก่อนแล้วกันทุกคน
这边请。
คนนี้เขาสวยจังเลยอะ
这里是广告部摄影棚。
哎呀，总裁来了！
สตูดิโอโฆษณา
总裁好，吉利，总裁来了，快过来。
เราเป็นแบบบริษัทบันเทิงเหรอ สวัสดีจ้า
老板您好，我是齐丽。
啊，我认识你，大明星。
您说笑了，我只是员工，您才是我们的明星。
啊，哪里哪里。
老板，这边是咱们广告部的 studio，主要拍一些写真和飞品，偶尔也会接 rehearsal。
呃，好好好。
今天我正好在拍写真。
哎呀，既然总裁来了，要不这套写真就让他拍板。
我可以吗？
当然了，你是老板嘛。
ทำได้แน่นอน ชุดกระโปรงสลิป ชุดยาวกระน่าจะเป็นกุหลาบทุกคน ชุดยาวกุหลาบ เสื้อหนังคุณหญิง ไอชุดกระโปรงสลิปคืออะไรอะ สแลป ไม่ใช่หรอกมั้ง เออ โฆษณาเป็นเกี่ยวกับอะไรอะ เราเราไม่รู้เลยอะ แต่อันนี้ก็ได้พวกเขาน่าจะ อันนี้ชุดยาวกุหลาบ อะไรคือชุดยาวกุหลาบ เออ เออเขียวแบบนี้เลยเหรอ สงสัยเลือกอันแรกน่าจะดีทุกคน นึกว่าแบบว่า หรือมันคือกะหลาบ อะไรคือชุดยาวกะหลาบ สีเขียวไม่ค่อยเหมาะกับคนนี้เลยสีแดงเหมาะกว่า
老板，你眼光真好，选的衣服和拍的照片都挺好看的。
<laughs> 真的吗？
ชุดหนังน่าจะเป็นอันนั้นนะทุกคนที่อยู่บนไม้
主要是你好看。
老板，
แขวนอะ
不介意的话，
ไอสีน้ำตาลอันแรก
加个微信。以后您有时间了，
อันนี้คือกระหลาบ
我想请您帮我把把关。
ไออันแรกน่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่าหรือไม่ก็ม่วงนั่นแหละ
那我帮你。哎，东东人呢？哎哎，等一下，等一下，哎，
อันนี้ก็สาวน้อยอีกคนนึง
啊，谢谢。
不好意思，你从我后面进来吧。
啊，后后后边见。
不好意思，能帮我拿下手机吗？
哦，哦。
เออ เออ <laughs> แบบนี้ไม่น่าจะดีนะ
老板，我今天的花太多了。
行了，别解释了，你别来了。
老板，我不是。
อ่า
啊。
โดนไล่ออกแล้วเหรอ เธอช่วยเธอกดลิฟต์ ช่วยอย่างเดียวไม่ช่วยย้ายมันก็ดูยังไงยังไงอยู่ อ่ะอ่ะเราช่วยนะคะ ช่วยย้ายดอกไม้
我来帮你搬花吧。
会不会太麻烦你了？
没事没事。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเราช่วยว้าว
完了，
对不起啊，我撞到你了，你没事吧？
没事。
我陪你吧。
无所谓了，反正都被开了。
要不我加你个微信，如果真的要赔，你再联系我。
ใช่ เดี๋ยวเราจ่ายให้
不用赔了，微信加一个吧。到时候有好的兼职，你可以推给我，就当是赔了。
ทำงานที่บริษัทเราไหมล่ะ
老板，
<laughs> ใช้เส้นใช้สายนิดหน่อยไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง
哦，
老板好，总裁好，这里是公司的直播间，我是主播尤佳。
แต่จริงๆก็ไม่ดีนะทุกคน แล้วต้องเข้ามาด้วยความสามารถนะ
请问您的头还疼吗？
โอ้ คนนี้นี่เองที่ช่วยปกป้องเราตอนนั้นน่ะ
没事。嗯，你都直播什么内容啊？
我是健身主播，直播内容呢主要和健身有关，
ใช่ไหม เป็นเอ็ม ซีออกกำลังกาย
比如瑜伽、健身操、放松冥想之类的。
โอ้แต่คนนี้เขาก็ ก็ช่วยเราอยู่นะ
哦，挺好，挺好。
ดูใจดีจัง
那老板想不想体验一下我们的直播内容？
嗯，可以吗？
当然可以，
ได้เหรอ
您是老板，您想干什么都行。
ถึงเราจะเป็นนายจ้างก็มีระเบียบนะ ชมการแสดงยิมนาสติกเหรอ ลองการผ่อนคลายด้วยนมัสการ อะไรคือ เราเราแค่ชมการแสดงดีกว่า โอ้เดี๋ยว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 ไม่น่าได้นะไม่น่าได้นะเขาเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ โอ้ คนนี้น่ารักจัง
嗯，很不错。
那老板以后要常来哦。
啊，好好好。
老板，加个微信吧。
好好好。
总裁，昨天的事情真的对不起。
没事儿，脸不疼了。
对不起，对不起，总裁。
你做总裁秘书多久了？
我跟上任总裁三年了。
那你觉得你能继续做我的秘书吗？
老板，您放心，我一定会
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
工作的。以后
เมื่อกี้ไปทำงานอะไรพลาดทำไมโดนจะโดนไล่ออกเลยเหรอ
怕的。
哦，
นี่เราใช้อำนาจทางไม่ชอบกันปะเนี่ย
还是生活上的问题，我都可以帮您。
是吗？
จริงเหรอ <laughs> กำลังจะถามเลยว่าจริงเหรอ เออ ให้อภัย เรายังไม่รู้เลยเนี่ยว่า ผิดพลาดเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เรื่องเลยทุกคน อ่ะให้อภัยไปก่อนแล้วกัน
行了，我看上去像是那么小气的人吗？
ครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร ครั้งที่สองพอให้อภัย ครั้งที่สามนี่ไปควรละ
谢谢总裁。
แต่เราไม่รู้เลยว่าทำผิดเรื่องอะไร คุณจะขอบคุณฉันยังไง อันนี้มันดูเป็นเผด็จการไปหรือเปล่า
不用谢，给我讲讲最近的工作安排吧。
啊，好。总裁，最近您的工作安排就是先了解公司的情况，然后还有两部互动剧的投资需要您来拍板。
โอเคเริ่มจาก การเข้าใจในบริษัทก่อน
另外，您得为自己选车和豪宅，以及我为您定制的健身计划。
แล้วก็เลือกรถเลือกที่ทำงานหรู
嗯，哎，你说的互动剧是什么？
啊，
ละครโทรทัศน์มีสองอัน
是这两个，您看投资哪一部？
ลงทุนเรื่องไหนดี เดินบนเกาะร้างกับเหล่าเทพธิดา การเกิดใหม่ของหนอน การเกิดใหม่ของหนอน อารมณ์เหมือนแบบว่าละครที่แฝงไว้ด้วยปรัชญาอะไรทำนองนั้นละมั้งอันนี้ เดินบนเกาะร้างกับเหล่าเทพธิดา อันเนี้ยน่าจะเรตติ้งดีกว่าอันแรก
这个吧。
好的，总裁，我现在就去落实。
<laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ
好。
เพราะคนนี้ขยันจัง โอ้ อ่ะตอนแรกนะคะ ก็คือเทสเสียงนะทุกคนไปเลือกอันนี้นะ ก็เลยแบบ เออโดน โดนว่าด้วย <laughs> ก่อนแล้ว ตอนแรกเทสเสียงนะคะ ก่อนเข้าเกมก็เลือกอันนี้แหละ ก็โดนไปเลยทุกคน อันที่สอง คุณผู้มีน้ำใจช่วยเหลือ ความสำเร็จที่ได้รับสองทับสาม เอาล่ะเราจบบทแรกไปเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บทต่อไปนะ บ๊ายบาย